สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พบกับ Denny นะครับในเพจของ Amulet and Antique Universal Ship นะครับ ครับวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับในหัวข้อเรื่อง สัจธรรมเชื่อมโยงนะครับในเชิงประวัติศาสตร์นะครับ ครับ ก็การศึกษาพระเครื่องเนี่ยก็เราก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับก็ พระเครื่องเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อยู่กับ นะครับประเทศไทยนะครับแล้วก็ มาช้านานนะครับครับในเชิงประวัติศาสตร์นะครับ ทีนี้พระเครื่องเนี่ยเราอาจจะ แยกเป็น2ประเภทนะครับก็คือ พระเครื่องที่เราเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับ หรือว่าพระเครื่องที่เรา เป็นในเชิงพาณิชย์นะครับในลักษณะการลงทุนนะครับหรือว่าในลักษณะแอสเซทการลงทุนนะครับก็คือ เป็นของสิ่งที่มีค่านะครับผมครับ ทีนี้ในลักษณะของการลงทุนเนี่ยก็แบ่งย่อยไปอีก2อย่างนะครับก็คือ การลงทุนระยะสั้นนะครับ Active นะครับแล้วก็การลงทุนระยะยาวนะครับ Passive นะครับ การลงทุนระยะสั้นนี่ก็อาจจะเป็นการลงทุนนะครับการให้เช่าซื้อนะครับ ไวๆนะครับ การลงทุนระยะยาวนี่ก็คือลงทุนสิ่งที่ มีคุณค่านะครับก็ ในเชิงประวัติศาสตร์นะครับก็ราคาสูงอะไรประเภทนี้นะครับผมครับ ทีนี้ในการศึกษาพระเครื่องนะครับ ก็เป็นสัจธรรมเชื่อมโยงนะครับในเชิงประวัติศาสตร์นะครับ หมายความว่า ใน พระเครื่องเองเนี่ยก็เป็น นะครับเรียกว่าเป็น พุทธศิลปะนะครับก็คือเป็นศิลปะที่ สร้างจาก คนนะครับรุ่นก่อนนะครับทีนี้ว่า ในตัวพระเครื่องเนี่ยก็จะ เป็นถ่ายทอด ซึ่งศิลปะนะครับความ อ่อนนุ่มนะครับ แล้วก็ตลอดถึง ศิลปะฝีมือการสร้างนะครับผมครับ อันนี้ก็เป็นพุทธศิลปะนะครับแต่ทีนี้ว่า ตัวพระเครื่องเองเนี่ยก็เชื่อมโยงนะครับไปถึงประวัติศาสตร์นะครับ ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยคนยุคโน้นอย่างเช่นว่า ในคนยุค700ปีเนี่ยเขาแต่งตัวกันยังไงนะครับ พูดจาหรือว่า ลักษณะการสื่อสารใน คน700ปีก่อนเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ความงดงามของวิถีชีวิตเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตลอดถึงว่าในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะเชื่อมโยงเข้าหา สัจธรรมนะครับ หรือว่าอะไรที่มันเป็น กฎธรรมชาติ หรือว่าเกี่ยวกับมนุษย์นะครับผมครับ อย่างในประวัติศาสตร์นะครับ ในศิลาจารึกนะครับ คือทั้งในอินเดียแล้วก็ใน ประเทศไทยเรานะครับ จะมี ศิลาจารึกอย่างเช่นว่า เหตุปัจจโยนะครับ เหตุปัจจโย อะไรประเภทนี้นะครับ ก็จำไม่ได้นะครับที่เป็นภาษาบาลีนะครับ แต่ว่า แปลว่าสิ่งทั้งหลายนะครับ เกิดแต่เหตุอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของสัจธรรมนะครับ ก็เป็นลักษณะของที่ว่า ในเชิงประวัติศาสตร์วิถีชีวิตของคนเนี่ย ก็เชื่อมโยงกับสัจธรรมครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ